คนนะครับ ตอนนี้ ผู้ใหญ่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่า มีคนติดยานะครับอาละวาดตั้งแต่เมื่อคืน นะครับ ที่ในแคมป์คนงานนะครับ ตอนนี้เรากำลังประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เพื่อเข้าไป ลงพื้นที่ไปดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะครับ
วางวางตาคุยดาตัก
เออคนข้าง เรา เฮ้ยของของผิด ไม่ลุกไปอัดมั้งอ่ะ ไม่ได้ละ ไปหาหมอฉีดยาเลย
ตอนนี้กำลังพูดคุยนะครับ
เดี๋ยวไปอยู่ประมาณสองสามอาทิตย์อะเดี๋ยวผมจะส่งเข้า
สืบสาเหตุ นะครับกับชาวบ้านนะครับว่า
เข้าไปกำแพงเพชรเลย ให้ตามแม่มันไปตอนนี้ให้แม่มันมา
สาเหตุที่เป็นแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับ
แม่ไว้อะเอาไว้ก็เป็นภาระผมก็เปล่า ผมก็ต้องเนี่ยว่า ไอ้คนที่ไล่มันบอก
ชี้แจงให้ละเอียดยิบ
เออ
นี่มาคุยกันไม่ได้มาจับใครนะ
ว้า ปวดฟันเนี่ย
ทำไมอ่ะดูดเยอะเหรอ
อืมดีปะล่ะ
ดี ดูดเยอะก็ต้องปวดฟันอ่ะ
สิบวันแล้วไม่นอนเลย
โอ้ย
นอนแล้ว
ของดีดิ ดูตัวเล็กตัวใหญ่วะ
เรื่อง
เออ
ใจเย็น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 นุ้ย
พูดกับมึงดีๆไม่รู้เรื่องกูก็อยากเจอเหมือนกันเลยไอ้เหี้ยมึงเอามานี่
เออ เออโอเค
เอามือมานี่
แม่งเจอกู เฮีย กูมุ้ยเว้ย